สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับช่องทาง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็จะพามาชมตู้กระแทกข้างนะครับตู้กระแทกข้างของช่างนิกนะครับบางเลนนะครับมาพร้อมดอกอ่าไม้อัดแท้ ไม้อัดแท้สีระเบิด ไม้อัดแท้สีระเบิดตะแกรงปั๊มนะครับไม้อัดแท้สีระเบิดตะแกรงปั๊มหูยกทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ ตะแกรงก็จะเป็นปั๊มนะครับมาพร้อมดอกนะครับ ข้างในก็จะดามมานะครับดามมาก็ เนียนเลยนะครับสภาพโคตรสวยนะครับเก้าสิบขึ้น อ่าก็มาทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับแต่ลูกค้าไปแล้วนะครับสองใบนะครับ เหลือเหลืออยู่ที่ผมพร้อมใช้งานอยู่สองใบนะครับตอนนี้นะครับ อ่ามาพร้อมดอกนะครับสิบแปดนิ้วนะครับมาสองใบนะครับใครที่อ่ากำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับอันนี้ปล่อยอ่าปล่อยพร้อมใช้งานนะครับ ปล่อยพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่นะครับใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับมีแค่สองใบนะครับของช่างนิกบางเลนนะครับถ้าท่านไหนอยากต่อต่อยอดก็สามารถสั่งแกได้เลยนะครับหรือมาสั่งทางร้านผมได้นะครับผมก็จะจัดการให้นะครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคอนกดนะครับอ่า ขอบเหล็กแม่แท้สีระเบิด อ่าหูยกเหล็กครบนะครับ สิบแปดนิ้วจะเป็นของดอกงูนะครับ ดอกเป็นไว้สี่นิ้วโมมาแล้วนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับพร้อมใช้งานไปเลยนะครับใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ก็ทักเข้ามาได้นะครับงานเครื่องไฟนะครับผมก็จะมีตู้ สุดที่รักนะครับสองใบเหมือนกันนะครับตอนอยู่ตัวนี้นะครับมีแค่สองใบนะครับสุดที่รักแล้วก็ เอส ซี Turbo นะครับตัวท็อปมีอยู่หกใบนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้ของกระแทกข้างนะครับ อยู่ที่ใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับทางร้านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับมาพร้อมใช้งานนะครับสภาพเก้าสิบขึ้นนะครับล็อตนี้นะครับ อ่าล็อตนี้สภาพพร้อมใช้งานเก้าสิบขึ้นนะครับ อ่าอยู่ที่ใบละ ห้าพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับงานสวยนะครับ ของมือเดียวนะครับขอใช้อยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับเปิดฟังในบ้านอย่างเดียวนะครับ อ่าดอกเขาก็ไปทำไปมูมานะครับเนี่ยครับ อ่าพวกอันนี้ดามข้างหมดนะครับเนี่ยครับ ไม่มีดิ้นไม่มี อ่าเต้นนะครับไม่มีกระพือนะครับ ใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตีเทิร์นได้นะครับ มีตู้เกี่ยวกับตู้ลำโพงตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ นัดรับได้นะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ใกล้เคียงก็แวะเข้ามาดูได้อยู่ปทุมธานีสองใบนะครับ แล้วก็สุดที่รักอีกสองใบนะครับทักเข้ามาได้นะครับ ตู้เทอร์โบแปรผันมือหนึ่งผมก็มีนะครับ อาจารย์อีทก็มีนะครับ เทอร์โบแปรผันก็มีนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนะครับ อย่าลืมนะครับ คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ แนวเสียงว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองแนวเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับผม หน้าดอกแทบไม่เต้นนะครับ นิดนึงนะครับ ดอกโมนะครับ นะครับ power แค่ประมาณสองเมตรนะครับสามเมตรนะครับนี่ครับ ครับพร้อมใช้งานนะครับ หูยกครบนะครับ สวยนะครับ ครับ แรงนะครับ
A shining star
กำลังเหลืออีกเยอะนะครับ
to light my heart
ราคาอยู่ที่ใบละ ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
on fire. I want you shot in the dark
โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เปิดฟังเพลงนะครับ
now,
สไตล์เครื่องไฟนะครับ เพราะ
reloading.
รับงานรับอะไรได้นะครับ
You're taking what is mine, but it's alright feeling.
อ้วนตลับเมตรให้นะ ตลับเมตร โอ้แรงมากนะครับ กำลังแทบไม่ได้เร่งนะครับ นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับรายละเอียดก็ลูกค้านะครับไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนนะครับโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับอ่าไลฟ์สดก็อัดวิดีโอก็อาจจะติดขัดจะมีเสียงรถเสียงอะไรก็ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ ใบละห้าพัน อ่าห้าพันห้าร้อยบาทนะครับพร้อมดอกนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับไปก็ใช้งานอย่างนี้ได้เลยนะครับดอกก็จะเป็นดอกโมนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะนะครับขนาดตู้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูขนาดตู้นะครับ ขนาดตู้นะครับกว้างอยู่กว้างนะครับกว้างอยู่หกสิบ กว้างอยู่หกสิบนะครับ เอาขอขออภัยนะครับลึกหกสิบนะครับ อ่า กว้างอยู่เจ็ดสิบหกนะครับกว้างอยู่เจ็ดสิบหกนะครับ สูงนะครับสูง นะครับ สูงอยู่ประมาณหกสิบหกสิบเอ็ดนะครับสูงอยู่หกสิบเอ็ดนะครับ ตู้ของช่างนิกบางเลนนะครับพร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมดอกนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแม่เหล็กสองก้อน นะครับแม่เหล็กสองก้อนไว้สี่นิ้วอ่าสไปเดอร์ก็น่าจะมีไม่สองก็สามชั้นนะครับประมาณนั้น นะครับแรงแน่นอนนะครับใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทมีอยู่สองใบนะครับพร้อมดอกนะครับหรือท่านไหนอยากต้องการนะครับตู้ของสุดที่รักนะครับก็มีนะครับกระแทกข้างมีอยู่สองใบนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับจะเอาตู้เปล่าหรือพร้อมดอกทักเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ